หมอกยามเช้านะครับ มื้อนี้ 12 องศาเลยครับ 12 13 องศานะครับ บางหม่องเพิ่นก็ได้ 11 องศานะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอากาศดีๆ ยามเช้า อากาศหนาวศรีสะเกษบ้านเฮาครับ พื้นที่อุทุมพรพิสัยนะครับเนาะ เบิ่งนะครับ หนาวเย็น หนาวเย็น โอ้ เส้นทาง 2076 นะครับเนาะ ทางไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ เส้นนี้ ควันออกปากครับ เบิ่งควันออกปาก <laughs> แสงยามเช้างามๆ กับบรรยากาศหมอกนวลๆ นะครับเนาะ ยามเช้าๆ นะครับ ไปเบิ่งทุ่งนาบัดนี้ อู้ ยามเช้าๆ นะครับ นี่คอกงัวตาโตนนะครับเนาะ ย่างมาเบิ่งหมอกครับ บ้านเฮายามเช้าๆ นะครับ มาเบิ่งหมอก มาเบิ่งหมอกครับ โอ้ ลงสี โอ้ เฮ็ดเวียกแต่เช้าจุว่า ขุดฝุ่นบ่ โอ้ แก้หนาว นี่ครับ วิถีชีวิต <laughs> คนเลี้ยงงัวครับนี่ ขุดฝุ่นแต่เช้าเลย โอ้ ขยัน ตาโตนนี่ขยันแฮงเด้ เออ เพิ่นว่าอบอุ่นร่างกาย ออกกำลังกายไปในโต โอ้ อสม. ประจำหมู่บ้าน อสม. อาวุโสประจำหมู่บ้านนะครับ ไปเบิ่งหมอกต่อครับ บรรยากาศดีๆ บ้านเฮาเนาะ มันบ่มีทุกมื้อเลยครับ มันมีเป็นบางมื้อเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาสัมผัสอากาศหนาวๆ นะครับ เบิ่งบ้านเฮานะครับเนาะ โอ้ย เย็นๆ นะครับ นะครับ นวลๆ นะครับ ยามเช้าๆ โอ้ หมอกครับ สวนยางไปก่อนผมละ สวยงามนะครับ โอ้ หมอก เย็นดีนะครับ แบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ สุขเท่าที่มี <laughs> สุขเท่าที่มีคืออากาศดีๆ แบบนี้ก็โอเคนะครับผม นี่ครับ แสง หมอกมันนวลนะครับ ครับ มันสิพ้อแสงแรกนะครับนะ แสงแรกกำลังสิขึ้นแล้ว ทางนี้นะครับ ทางทิศตะวันออกนะครับเนาะ โอ้ สวยงามนะครับ อากาศเย็นนะครับ มีแม่คะนิงบ่ เบิ่งเด้อเฟืองเลย <laughs> แม่คะนิงมีไหม สวยงามครับนี่ มาถ่ายหลังบ้านเนาะ โอ้ สวยๆ ครับ นวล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  บรรยากาศบ้านเฮาเช้าๆ ครับ เสาร์วันเสาร์ มื้อนี้วันเด็กนะครับเนาะ วันที่ 10 มกราคม 2569 นะครับ เวลา 6 โมงกว่าๆ นะครับเนาะ โอ้ อากาศดีๆ นะครับ เย็นดีนะครับ เสาร์วันเสาร์ เสาร์วันเด็กนะครับ เสาร์วันเกิดเฟืองนำมื้อนี้ พี่วาวครับ เสียงเพิ่นดังอยู่เบิดคืนเลย โอ้ย อันนวลแล้วครับ <laughs> มันถึงหมอกแล้ว โอ้ คือสิบ่เห็นนะครับเนาะ ควันออกปาก หนาวนะครับ โอ้ สวยๆ ครับผม ขาวนะครับเนาะ มันก็จางๆ ออกไปเรื่อย เพราะแต่แสงมันขึ้นเนาะ สวยงามนะครับ เดินไปหาไขว่คว้าเท่าไหร่ ก็ไม่ทันหมอก <laughs> บ่ทันสายหมอก แต่ว่ามันก็อยู่ในหม่องนี้นะ แต่เฮาเหลียวบ่เห็น เฮาเหลียวเห็นระยะไกลเนาะ นะครับเนาะ โอ้ นี่ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะครับเนาะ ตะเว็นนะครับ ความงามของหมอกมื้อนี้เนาะครับ โอ้ อากาศดีๆ นะครับ ศรีสะเกษบ้านเฮาครับ ความเป็นธรรมชาติเนาะ พู้นนะครับ กับบรรยากาศดีๆ ที่ศรีสะเกษวันนี้ ส่งมาฝากท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับผม สุขภาพดีกันทุกคนนะครับ ปีใหม่เนาะนะครับ กับอากาศดีๆ บรรยากาศดีๆ ส่งมาทักทายกันยามเช้าๆ ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ หนาวเย็น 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 หม่องใดหนาวแฮงๆ ก็บอกกันเลยเด้อครับ คอมเมนต์ แคปอันนี้อุณหภูมิมาให้เบิ่งกันเลยครับ ใต้คลิปเนาะ
เสริมสร้างความเป็นพลเมืองคุณภาพ ให้แก่เครือข่าย